บางคนชั่วร้ายได้มัดผู้หญิงและแฟนของเธอด้วยเชือก และในวินาทีถัดมาพวกเขาเร่งเครื่องยนต์ของเรือยอชต์อย่างรวดเร็วทันทีที่เรือเริ่มเคลื่อนเชือกก็ถูกดึงตึงทันที และลากทั้งคู่ลงไปในทะเลเย็นจัดทั้งสองพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำและปลดเชือกแต่โจรเจ้าเล่ห์ไม่ให้โอกาสพวกเขาพวกเขาเร่งความเร็วของเรือยอชต์มากขึ้น และสิ่งที่อันตรายที่สุดคือ ทะเลเต็มไปด้วยแนวปะการังแหลมคมรอบด้าน เพื่อช่วยแฟนสาวของเขาบอนยอมวางตัวทับเธอ เพื่อรับบาดแผลจากปะการังทั้งหมดเอง แต่เขาไม่รู้เลยว่าเลือดจากบาดแผลของเขาจะดึงดูดฉลามดุร้ายสองตัว โชคดีที่บอนว่องไวมากเขาหมุนตัวอย่างรวดเร็วและรอดจากการโจมตีของฉลามได้ในขณะเดียวกันโจรบนเรือก็เห็นฉลามเช่นกันหัวหน้าของพวกเขาสั่งให้เรือหันกลับไปยังที่ที่ฉลามอยู่พวกเขาต้องการใช้ทั้งคู่เป็นเหยื่อจับฉลาม แต่สิ่งนี้กลับกลายเป็นโอกาสทองสำหรับบอนในการหนีขณะที่เรือกำลังเลี้ยวบอนและแฟนสาวจึงดำน้ำลงไปและผูกเชือกแน่นกับโขดหินใกล้เคียงเมื่อเรือยอชต์เร่งเครื่องความตึงของเชือกทำให้มันติดค้างและขาดจากแรงเสียดทานโจรบนเรือคิดว่าพวกเขาจับปลาใหญ่ได้จึงเร่งเครื่องเพิ่มขึ้นอีกสุดท้ายแผนของบอนก็สำเร็จเชือกถูกดึงจนขาดดังเปรี้ยงทุ่นลอยที่ผูกอยู่กับเชือกกระเด็นไปกระแทกหัวโจรคนหนึ่งจนตกลงน้ำทันทีในตอนนั้นฉลามก็โผล่มาและโจมตีโจรคนนั้นทันทีชีวิตของบอนและแฟนสาวรอดพ้นจากอันตรายเห็นเหตุการณ์นี้โจรที่เหลือโกรธจัดหัวหน้าของพวกเขาตัดสินใจขับเรือตรงไปยังบอนขณะที่เรือใกล้เข้ามาทั้งคู่รู้ว่าถ้าไม่ปล่อยเชือกตอนนี้แม้รอดจากการชนพวกเขาก็จะถูกจับอยู่ดีในวินาทีสุดท้ายทั้งคู่จึงปล่อยเชือกและดำน้ำลึกลงไปใต้น้ำพวกเขาพบถังออกซิเจนที่โจรทิ้งไว้สำหรับจับฉลามทำให้สามารถอยู่ใต้น้ำได้ถึง 30 นาทีในขณะเดียวกันโจรค้นหาพวกเขาแต่ไม่พบจึงคิดว่าทั้งคู่กลายเป็นเหยื่อฉลามแล้วและจากไปหลังจากนั้นไม่นานบอนและแฟนสาวโผล่ขึ้นมาหายใจและปีนขึ้นเรือยอชต์ของพวกเขาในที่สุดทั้งคู่ก็รอดชีวิต